MP5 Platinum Divinity ปืนอัปเกรดปืนใหม่ ที่มาให้สุ่มกันกับกิจกรรม 8 ทีการันตี MP5 บวก stat damage 2 อัตรายิง 1 ลดความเร็วในการ reload 1 เมื่ออัปเกรดถึงเลเวล 7 กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้ จนถึง 19 เมษายนนี้นะครับ กล่องโทเค็น Platinum Divinity ใครที่ไม่อยากซื้อเพื่ออัปเกรด ก็สามารถเปิดกล่องเพื่อลุ้นรับกันได้ กล่องละ 50 เพชรลุ้นสูงสุด 10 โทเค็นต่อ 1 ครั้ง เปิดขายตั้งแต่วันนี้จนถึง 12 พฤษภาคมนี้นะครับ เพลงก็ฟรีป้าที่คัดเอายูทูบเบอร์สตรีมเมอร์มารวมกันอยู่ใน MV นี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นการโอโจเกมมิ่งบอสบอสเซอร์เกมเมอร์มุกโมคุชิ และอีกหลายคนใน MV นี้ครับ สามารถไปรับชมดู MV กันได้ ในช่องทาง YouTube และ Facebook Garena Free Fire Thailand และใครที่เป็นสายเต้นสาย TikTok ก็มี TikTok Dance Challenge กันด้วยนะครับ ร่วมกิจกรรมเต้นประกอบเพลงก็ฟรีปะแจกร่มคาตานะให้แก่ผู้โชคดี เอาไว้กันแดดตอนหน้าร้อนนี้ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 20 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Garena Free Fire Thailand นะครับ โอ้โมซิดะ <laughs> อ้าวโมซิดะไม่นะ
ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วครับ
โมซิดะคุง
ทีมเราวิ่งไปแล้วครับตอนนี้ใจเย็นนะ
แบกคุงมาช่วยโมซิดะคุงที
เฮ้ยใจเย็นชิซุกะจัง
ซากุระคุซากุระจังเฮ้ยซากุระไอ้เหี้ยชื่ออะไรพวกมันเนี่ยซากุระจังอย่าทำอย่างนั้นอย่าไป
ว้าย
ซากุระจังถอยมา โมซิดะช่วยซากุระด้วยโมซิดะ
พี่
ซิตุกะ ใจเย็นไม่ซิตุกะซากุระ ไอ้เหี้ยซากุระกูไปแล้วเว้ย
ไอ้ โอเคโอเค
โมซิดะใจเย็นไหมโมซิดะ
โมเตดาโมเตดาเต้าเต้าเต้าโมเตดานั่นแหละโมเตดายิง
เอาเลยขี้ขาดักขี้ขาดักจัดการมัน
เอ้ยกินกันเอ้ยฮะ มันทำไมแปลกๆวะ
มึงหาขี้ขาดักไว้จากการมันไปช่วยมันสวย
เอ้ยเกียกระดะฮะไอ้ทำไมชื่อแปลกๆวะ
ดีมากขี้ขาดัก เขียนหน้าผากนะครับไม่ดีกว่าทาลิปสติกดีกว่าเจ๊ต้องเป๊ะ
โอ้จิบจิบ
พวกหนูๆเนี่ยดูแม่ไว้ ยังนั่งอยู่ที่บ้าน คุณแม่
เออดิไอทีมเมื่อกี้ปะ
ไม่รู้
เฮ้ยชื่อมัน
โอ้เฮ้ย
คุณ
เอ้า
สื่อของคุณ
อ่ะเพิ่มความคุ้นนะเพิ่มความคุ้นคือท่านี้เลยดอกบอล
อีกท่าหนึ่งดี
ไปอีกข้างหนึ่งเหรออีกข้างนึงก็คืออันนี้
ฮะ
พี่วินมาวะคนนี้
ไม่
เอ้ามึงบ่ตะลึงบ่
ปีเบมาวะ
มึงเมินท่งกูบ่
เอาใหม่ดิใหม่ดิ
มันมาวะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
โอ้มัน นี่
มันเมินรอบสอง
นี่มัน
มันเมินผมรอบสอง
อีกรอบดิ
รอบนะอีกรอบนะ
อ่
เอาท่านี้ท่านี้ก่อนท่านี้ก่อน
โอ
ท่านี้ต่อท่านี้ต่อ
้ย
<laughs>
มันเมินผมรอบที่สาม
เหี้ยเด็กไม่ตะลึงอะไรกับทงมึงเลยหรือว่ามันตะลึงหรือว่า
เออเริ่มตะลึงอ่ะเริ่มตะลึงอ่ะมันกำลังตะลึงแบบเก็บไว้
จริงวะ
มันเก็บไว้ในใจปะ
เออตัวจริง มันแบบว่าคิดตัวจริงแบบว่าเฉยๆพี่มันไม่ตะลึงอะไรกระทงผมเลย
เอารอบมึง
ไอ้รอบนึงไอ้รอบนึงอ่ะ
ตัวจริง
เงียบกิ๊บ
โอ้ดีใจเด้อ
ไปเอาดิ
เราสุดท้ายอะ
เราสุดท้ายเราสุดท้าย
พี่วินไม่ตึง
ยังไม่ได้สนใจเฮียอะไรกับตรงเลยโอเคน้องโอเคน้องพี่ไปต่อแล้วนะพี่ไปเล่นต่อแล้ว
ก็บี้
ครับผมครับผม
มันถึงยุคที่ท่าธงไม่มีคนสนใจแล้วเหรอ
ไป
<laughs> ไม่มีความหมาย <laughs> ไม่ได้มีความหมายเลยเฮีย ก็ไม่อยากจะเย่ กับไอ เฮ้ย what the fuck เด็กเฮีย
โอ้ไอ้เหี้ยเบอร์3แน่ๆ
นี่ไอ้เฮียมันไส้
โอ้ยอะอะไรของมันวะ
เฮียมันตีหน่อยเฮียเบอร์ไหนก็ยังไม่รู้นะเพราะมันไม่ขึ้นรูปใหม่
อืม
เป็นเฮียอะไรเนี่ยไอ้เฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ย
มึงปิดหูฟังไว้ก็ได้เดี๋ยวพี่จะเปิดปะทะมันเอง
เออได้
มึงยาวเท่ากูเปล่ายาวเท่ากูเปล่า
มันพูดอะไรพี่
มันเปลี่ยนแต่ แล้วมันเป็นอย่างอื่นแทนไม้กูเปื้อนหมดไอ้เหี้ยเปียกได้ไม้กูอะ มึงตดหรือไงวะถามจริง
เฮ้ยระเบียงเนี่ยมันก็โดดลงมาพี่รอมันโดดลงมา
นี่ดาวดิดักไป ลงอุ้ยแบ็คฝั่งพี่3ตัวดาวอีกหนึ่ง ตายหมดเอ้ยเย็ดเก้เก็บสาม
ไอ้เหี้ยเจ็บตีนเจ็บ3ตัว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกวนตีนว่ะไอ้เหี้ยอันนี้มันกวนตีนว่ะเดี๋ยวกูพามันเล่น beatbox แป๊บนึง พาเล่น beatbox แป๊บ <laughs> battle beatbox
ไม่
กูเริ่มเบื่อมันละเดี๋ยวกูตดให้ฟังจริงเลยไอ้เหี้ย <laughs> มันใส่แม่งไอ้เหี้ย เอาแล้วว่ะเปิดมาตะไกล
อืม
น่าจะแคน
โอ้ my god
เดียวกันหรือเปล่าโอ้ my god อะไร my god
กูหลงทางมาจากไหนเนี่ยผู้หญิงเต็มที่เลย
<laughs> เดี๋ยวกูจะให้หัวใจมัน
<laughs>
มันบอกผู้หญิงเต็มตี
พี่ไม่ค่อยพูดเหรอพี่ชื่ออะไรอ่ะ
เยสไม่ชื่ออะไรเยสเอ้ยเอาว่ะเขาจะจีบสาวแบ็คเอาว่ะ
ฮะ
โซ่ skill จีบสาวแป๊บไอ้เหี้ย
เอ้ย
ปะโถเอ้ยไม่ได้ยิน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาว่ะผู้หญิงจริงด้วยว่ะแบ็ค
เลย
งี้ตัวท้ายตัวท้ายตรงนี้ตัวท้ายตรงนี้ตัวท้าย
มึงเปิดไมค์มาฟังเร็วเปิดไมค์มาฟังเร็วเปิดหูฟังมา
ฟังอยู่ผมฟังอยู่ผมแค่ปิดเสียงกันนะเจตนานั้นน่ะ
ฮะ กระซิบอะไรอ่ะ
จะตายแล้ว
ว้าวเอาว่ะ
โอเคโอเคครับ
อ้าว
เดี๋ยวกูเอาหัวใจไปให้มันก่อนมันจะแบบใจเกเร
ได้ยินไหม
ฮะ
แน่นอนแล้วเนี่ย
เอียงเกาะ
โทรหรือยัง
เฮ้ย
วิ่งหนี
เฮ้ย นี่ใจเกเรไป
ผมไม่รู้เรื่องอ่ะเอาใหม่ดิ
ดาเมจตึงเกิน
เอาใหม่
แค่มี damage เยอะในก็ตึงเหรอไอ้เจ้าเจมมึงใส่
ปกติ
damage ให้กูเยอะๆดิ
ทำไม มึงคนอีสานนะฟังไม่รู้เรื่อง
คนอีสานฟังไม่รู้เรื่องเอ้ยมันต้องรู้ภาษากลางมั่งดิ
ไม่ผมฟังได้ทุกเรื่องแต่แบบ
What the fuck
หูฟังผมมันแบบไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่มึงไม่ต้องถ่อมตัวเลยผู้หญิงอะพูดโคตรเบาเลยเฮีย
ใจเย็นครับ ไปแล้ว
เฮ้ยอยู่อะไร3คนเลยเฮ้ย
เฮ้ยไปไกลมึงอะไอ้ส่วนเกิน
ไหน
ไปแล้วนะ
อะไร ทำไมไม่ค่อยเห็นพูดเลยอ่ะเบอร์สี่พี่ชื่ออะไรลืมแล้วเนี่ย ยังไม่บอกเลยเออ
แป๊กโอ้โหดจัด
ไม่ใช่ลืมนะยังไม่บอกไหนว่าจะบอกก็ไม่บอกที
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก็เล่นอยู่ไง
ก็เขาเล่นอยู่อ่ะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยยังไม่รู้จักกันเลยเหรอ
อ๋อชื่อขนุน
ชื่อหอม
ขนุน
ขนุนกูฟังไงเป็นหอม
ชื่อ
<laughs> กูฟังไง
ชื่ออะไรวะ
กูฟังยังไงเป็นหอมวะ
ผมก็ฟังเป็นหอมเหมือนกัน
เว้ยเว้ยอยู่ต้องยื้อเวลาให้เขาจีบกันนานๆเลยแบ็คต้องยื้อเวลาวะ
อยู่ผลไม้
เฮ้ยใจเย็นพี่เอ้ยจบไป
เฮ้ยย่ากู
เบอร์หนึ่งอ่ะชื่อ
เออ
ว้าวว้าวแบบ3-3อ่ะแบ็คเข้าใจปะ
3-3แล้วก็4-3มันได้4
เหมือนเขาจะมาจากโซนวีตายกันหรือเปล่าหรือไงหรือว่ามาน่าจะ clan เดียวกันน่ะดูทรงน่าจะเป็น
โอ้ห้า
clan เดียวกันแล้วก็แบบ
คนละแคนพี่คนละแคน
ใช่เหรอทำไมตั้งชื่อคล้ายกันจังวะ
คล้ายๆไปพี่
ข้างหน้าไกลๆเลยอุ้ยนู่นอ่ะ โอ้ยดาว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  อุ้ยเชี่ยไอ้นั่นยิงพี่ยิงได้ยิงได้ซ้าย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 เจ็บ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 พี่ยิงมันแล้วพี่ยิงอยู่ยิงอยู่ปัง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 เจ็บเจ็บเจ็บแบ็คเจ็บเจ็บ
ไอ้ไอ้เหี้ยแล้วพี่
ปัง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 เจ็บแล้วเจ็บแล้วแบ็คเจ็บแล้วเลย
เอ้ยค่ะขึ้น
ไอ้เหี้ยโคโน่โอ้โห
ซ้ายซ้ายมาซ้ายมาหลังมึงหลังมึงเข้าแล้ว
สวย ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดเอ้าแล้วมันใครอ่ะ
เชี่ย ระเบิดเพื่อนระเบิดเพื่อนระเบิดเพื่อน
เอ้าไอ้เหี้ยใครอ่ะ ไปเออแม่งหน้าบ้านกูอะไรเยอะแยะวะ
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่ยิงอยู่ปัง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 
อุ้ยเหลือตัวเดียว
เหี้ยทำไมหน้าบ้านกูตัวเยอะจังวะ
เจ็บหนักนะเนี่ย
เฮ้ยเอาชิบหายแล้ว
ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยกูเสร็จแน่นอนเหี้ย
มาเอาหน่อยเอามาหน่อย
จ้าจ้าจ้าได้เลยจ้าพี่เอาเองนะจ๊ะ ไอ้หนุ่มบางโพ
ระเบิดเอ้ย
ไอ้เชี่ย
อ๋ออ๋อเอาเด็กเอาเด็ก
มีโคโน่ปะ มีโคโน่ไหม
ไม่มี
เออ
เฮ้ย
มาละ
กูเอาอยู่เนี่ยใจเย็นดิ
ตัวเดียวเก็บสี่
ไอ้เย็นดิ ใช่เออ
ไม่ก็ไม่รู้ไง
มาหน้าบ้านผม3
อะไร
โอ้
ตัวเมื่อกี้
โห
ไม่รู้จัง
กูมีอะไรจะพูดสักอย่างหนึ่งรอฟังนะ
เฮ้ย
โอ้โหมันตึงเกินเลยครับพี่
โอ้ my god
โว้โว้
คุณเลยนึกว่าแต่ผู้หญิง
พี่ขาพี่ขาโอ้พี่ขาโว้โว้
ตอนนี้ผมแบกที่ชื่อพี่
พี่รักหนูไหม
ยาสลอสเลเลยนะ
จะสลอเลย
อย่าตลอดตะแหล่นะ
กูรู้นะสลอสเหลไหมว่าอะไรอ่ะ
อย่านะอย่าตลอดตะแหล่นะแบบเสือกอะไรเงี้ย
ว้าวว้าว
อย่าโซลอแทแหล่นะ
ไอ้เหี้ยหมดอารมณ์เลยเหี้ย หมดอารมณ์เลย
เริ่มจีบกันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไรมายืนกันอย่างนี้เหรอ
เอาอย่างนี้แหละ
อย่าเพิ่ง
สรุปมันชื่ออะไรเนี่ยทุเรียนองุ่นหอม
ระเบิดระเบิดระวัง
น้องทุเรียนน้องทุเรียนขนุนมันไม่คมไว้ต้องทุเรียน
<laughs>
มันอยู่ฝั่งนั้นหมดเลยอ่ะแล้วก็ข้างในนั่นแหละ
มันไม่มา
มันจะมาเลอะดักมันขนาด
มันมามันอยู่ข้างในเนี่ย
มันไม่มา
กล่องเอาหยอกกันอยู่นี่นี่ตายเพื่อนเลยเนี่ย
เออตายเบิร์ดเด้อสู
มันไม่ตายหรอก
มันจะตายเบิร์ดเด้อสูเด้อสู
เฮ้ยบักเห บอกอีสาน
ดูเอ้ยตายเบิร์ดเด้อเออเฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะ
เหลือไอ้ตัวเนี้ยน่ะเจ็บหนักอยู่
เย้
เฮ้ย
ขอให้ชนะให้ชนะ
วงต่างคนต่างใกล้แต่มาเจาะได้
รู้ซื้อทุเรียนนะ
ไหวไหมเนี่ย
โอ้โอ้สวัสดีครับพี่รู้ซื้อทุเรียนนะ
ไหวอะไร
<laughs>
โอ้ย
ถึงกับตัว
ปิดไมค์ไปเถอะไม่อยากฟัง
เอ้ยเดี๋ยวโทษอยากฟังโอ้
ย่าแม่งดูถูกเพศตรงข้ามมาย่าถึงกูจะเป็นเพศตรงข้ามแล้วก็ข้ามไปอีกขั้นก็ตามเถอะ ช่าทำไมพี่พูดกับหนูอย่างเงี้ย
เอง คุยกับใครอ่ะ
ว้ากูยังไงอ่ะทำไมอ่ะ
เย็ด
อะไรอ่ะผมไม่คุยคุณนะครับ
เย็ดไอ้เหี้ยยิงว่ะยิงว่ะหนูไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
ผมคุยคนนึงนะครับ เอ้ยไม่กูจีบผู้หญิงเลย <laughs> กูไม่จีบมึง
จัดการให้เจ๊ทุเรียนดิไปจัดการมันไอ้หนู
อ้าว <laughs> เจทุเรียน
ใครก็ได้
ทุเรียนกวนทุเรียนกวน
มาช่วยผมที
เดี๋ยวเจ๊ไปช่วยเองสั่งลูกน้องไป
มาช่วยหน่อย
ไปเลยอีเซอรี่
มาช่วยผมหน่อยดิ
ได้ไงอะ
มาหมดสามคนเลยมาเลย
อีแบ็กอีแบ็กไปอีแบ็กกี้แบ็กกี้ไปแบ็กแบ็กกี้
ใครก็ได้
ไปช่วยมัน
มึงเป็นใครมึงจะมาสั่งกูทำไมเฮ้ยไอตัวนั้นน่ะเฮ้ยหมายถึง
เอาก็วิ่งกลับมาสิ
มันอยู่ตรงเนี้ยแน่ข้างหน้าผมเลย
ผู้ชายนั่นน่ะ
เอ้ยหัวแตก
เอ้า
โอ้ยเจ๊ทุเรียน
โดนอะไรอ่ะ
ช่วยเจ๊ทุเรียนด้วยค่ะ
ขับแล้วขับแล้ว
ทำให้ขำอีกแล้วโอ้ เล่นไม่ออกเลยเนี่ย
ไอ้แบ็กไอ้เหี้ยโยนเด้ง อีแบ็กกี้อีแบ็กกี้จัดการมันอีแบ็กกี้อีแบ็กกี้
มัน
สวยแบ็กกี้
มันขำง่ายอยู่
ตีมาแบ็กกี้นั่นแหละแบ็กกี้เฮ้ยคนโน้แบ็กกี้
ว้าวแม่มึงอ่ะไอ้อะ
เรียบร้อย
ไอ้อะกูโลกเลยสัตว์เจอ skill เหี้ยดิ
แม่งเอ้ยหยุดเรียบร้อย
โอ้ย
เรียบร้อย
ตายทั้งตี้
ตาย พี่แบกเลยนะฮัลโหล
เย่แก
อยู่ไหนวะ
นี่นางหนูฟังเจ๊ไว้นะเวลาคุยกับผู้ชายเราจะไป
นี่ระวังระเบิดดิ
เรารีบหน่อยเราต้องรีบหน่อยไม่งั้นเราจะพลาดโอกาสไปป่ะ
ก็ไม่เห็นไง
เข้าใจปะอีแบ็กกี้ เข้าใจไหม
เฮ้ย
นั่นแหละ
เข้าใจ
เชื่อแล้วเชื่อแล้วเรียบร้อยอีแบ็กกี้แม่ง <laughs> เจ๊ทุเรียนกับน้องแบ็กกี้
เรื่องบุญของเจ๊
<laughs>